เยอะจริงๆ และตอนนี้ผมก็ยังใช้ไม่หมดเลยนะฮะ เพราะว่ามันเยอะมากฮะ ส่วนก็จะมีคอรัสด้วยนะฮะ ซึ่ง คอรัสผมก็ pan เป็นสเตอริโอเหมือนกัน เราจะลองเปิด Acoustic Guitar Picking ที่ใช้เป็นคอร์ดก่อนนะฮะ แล้วก็มากับเสียงร้อง ท่อน B นะฮะ ลองฟังดู
มันไม่ดีกับคนอีกสองคน ถ้ามีใครสักคนคอยรั้งสุดท้ายคนที่เจ็บ ก็คือทุกคน
เสียงเชลโลมา
ถ้าจะมีอีกคนต้องเสียใจ ไม่เป็นไรให้คนคนนั้นเป็นฉัน
เสียงเปียโนมา
ฉันเข้าใจ
เสียงไวโอลินมา
แม้ยากเพียงใด
shaker มา
ฉันรู้ดี
แล้วก็ string
ฉันควรหยุดฉันไม่ควรจะก้าวต่อไป ฉันว่าเธอรู้ดีใช่ไหม
ประมาณนี้นะฮะสำหรับเพลงนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะฮะ คงต้องเอาไว้แค่นี้นะฮะสำหรับ Cubase 5 สรุปแล้วนะฮะ Cubase 5 ก็คือโปรแกรมที่ผมใช้หลักๆเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าโปรแกรมอื่นผม ไม่ค่อยใช้อะไรเท่าไหร่นะฮะ ก็ใช้เป็นปรับปลายบ้างนิดหน่อย ก็จะมาดูว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างที่สำคัญนะฮะ ก็จะเปิดหน้าตาให้ดูนะสำหรับใครที่อยากดูว่าโปรแกรมนี้หน้าตาเป็นไงเปิด Sonar 8.5 ให้ดูก่อน Sonar 8.5 นี้ก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ใช้เนื้อที่ฮาร์ดดิสก์ประมาณ ก็เยอะเหมือนกันประมาณไม่ได้นะฮะ ซอฟต์แวร์พวกนี้สามารถสร้างสรรค์ผลงานเพลงได้เสียงออกมาก็โอเคเลยฮะ ดีมาก แต่ก็แนะนำนะฮะ ก็มีพวก Sonar มี Cubase 5 Cubase 4 Cubase 3 อะไรใช้ได้หมดฮะ แต่ตอนนี้ก็มี Cubase 6 ออกมาแล้วด้วยนะฮะ ลองดูแล้วกัน แล้วก็รวมไปถึง Pro Tools 10 ด้วยแล้วกันนะฮะ ลอง New Project ออกมา หน้าตาเป็นยังไงเรามาดูกันนะฮะ ผมว่าไอตัวนี้มันจะปวดหัวกับไอตัว Cubase 5 ปวดหัวมากกว่าเยอะเลยฮะ เพราะว่าตอนแรกผมมาดูผมก็ ไปไม่เป็นเลยฮะ ก็จะมีปลั๊กอินเหมือนกัน นะฮะ มีรายชื่อของ Effect Plugin เยอะแยะมากมาย เหมือนกันนะฮะ ใช้ได้เหมือนกัน ก็คือปลั๊กอินที่ผมใช้มี Sax Lab ที่เป็นเกี่ยวกับ Sax นะฮะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะฮะ เพราะว่า ต้องใช้โปรแกรมปลั๊กอินเยอะพอสมควรนะ เพราะว่าเราใช้ ทำเพลงหลายแนวต้องมีไว้นะฮะ นะฮะเดี๋ยวเราปิดเสียงของคีย์บอร์ดก่อน แล้วเรา มาฟังเสียงของ ในคอมนะครับนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ น้ำเสียงมันก็ใกล้เคียงพอสมควร นะครับ แล้วก็จะมี ที่ผมลงล่าสุดนี้นะฮะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู บัส2นี่ก็เป็นโปรแกรมที่ เสียงค่อนข้างที่จะเหมือนมาก แล้วก็ ใช้เป็นเสียงทรัมเป็ตได้เหมือนจริงๆนะฮะ เดี๋ยวลองให้ฟังเสียงดู นี่ เป็นอย่างนี้นะฮะ หน้าตาของมัน ถ้า search ดูใน YouTube ก็คงเคยเห็นกัน ประมาณนี้นะฮะ เสียงพวกนี้คือมันจำลองเหมือนกับ sample นะฮะ มันเหมือนจริงๆ เอาลองมาที่ ทรัมเป็ตตัวนี้ดู แล้วเราก็กด เรากดเราไม่มีเสียงนะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้กำหนดน้ำหนักของมัน เนี่ย ไม่มีเสียงขึ้นนะฮะ เราก็มาเลือกตรงที่ตรงนี้ เพราะว่าตัวนี้มันสามารถเลือกเป็นเหมือนเสียงลมได้ว่าเป่าลมเท่าไหร่อะไรยังไงนะฮะ กำหนดลมหายใจได้ ประมาณนี้ฮะ น้ำเสียงก็โอเคนะ ผมว่าออกมาก็ โซโล่ได้สบายเลย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ตัวไหนอีก มันเยอะมากฮะ ผมเอาให้ดูไม่หมดจริงๆ ก็มี BFD 2 ที่เป็นตัวของกลองนะฮะ ลองเปิดให้ดูหน่อย นี่ สวยหรูเลย แต่ว่าปรับยากกว่าเพื่อนเลยนะฮะ นี่เป็นไง ล็อกเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมฮะ โปรแกรมนี้นะฮะ เสียงรายละเอียดเยอะจริงๆ แล้วเป็น โปรแกรมที่ปรับได้ละเอียดที่สุดเลยผมว่านะ ก็มีให้เลือกนะฮะ สำหรับสแนร์ แต่ละใบ เสียงเหมือนเคาะอะไรสักอย่าง เราต้องเอามาปรับแต่งอีกเพราะว่าเสียงรูมมันเยอะมากนะฮะ ลองเอาตัวนี้มา เอาเสียงรูมลง เสียงรูมลง แล้วเราก็ลองเคาะกันดู ฟังรู้เรื่องขึ้นฮะ คือในลักษณะของการตีมันก็มีหลายอย่างฮะ ริมบ้าง ตรงกลาง ตรงขอบ ตรงนู่นนี่นั่น เลือกได้หมด อันนี้เป็น OC ใช้ได้หมดเลยนะพวกนี้ ประมาณนี้นะฮะ ก็มีอีกเยอะเลย ทอมบ้างเนี่ย เยอะ เยอะแยะเลยนะฮะ ส่วนในของ BFD นี่ก็จะมีตัวเสริมมาอีก เสริมมาต่างหากก็คือเราสามารถที่จะซื้อมาใส่ install เข้าไปใส่ในกองให้มันมีเยอะขึ้นอีก อันนี้ยังเยอะไม่พอนะ ต้องเยอะขึ้นอีกนะฮะ เยอะแยะมากมายนะ เยอะจริงๆนะครับ ก็จะมีตัวนี้อีกนะฮะ เดี๋ยวเป็นตัวของ Korg นะฮะ M1 ที่ผมใช้ในเพลงลูกทุ่ง เพราะว่า M1 นี่เป็นคีย์บอร์ดที่รุ่นแบบว่าอมตะเลยนะผมว่านะ เสียงมันก็เก่าๆหน่อย ก็มีหลายเสียงเหมือนกันนะฮะ ในหมวดของโปรแกรม ลองเลือกเป็นเสียงสตริง มันเก่าจริงๆนะฮะ เสียงให้ความเก่ามาก เรามาฟังเสียงเปียโนของเขาดีกว่า มันก็ยังเก่าอยู่นะฮะ จะเล่นให้หวานยังไงก็คือคงความเป็นยุคของเขาจริงๆนะฮะ ตอนนี้ M1 ก็เลิกผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เหลือแต่ซอฟต์แวร์ M1 ตัวนี้นะฮะ ใครสนใจชอบเสียงก็ลอง search ดูใน Google นะฮะ แล้วก็ลองหาซื้อกันดู หาซื้อได้ทั่วไปนะฮะ แล้วก็ มาดูในตัวของ Kontakt กันบ้าง อันนี้ผมเปิดในหน้าข้างนอกนะฮะ ไม่ได้เปิดใน VST Instrument ในตัวโปรแกรมของ Cubase 5 อันนี้ผมเปิดใน โปรแกรมข้างนอกต่างหาก เพื่อที่จะง่ายในการ เล่นด้วยในการอธิบายด้วย อันนี้ก็มี Library นะฮะ ผมลงไว้ประมาณ 3 ตัวก็คือตัวนี้ มี Factory Section ที่เป็นเสียงพวก ทั่วไป เสียงคีย์บอร์ดทั่วไป แล้วก็มี Modern Number ที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็น Mojo Horn Section นะครับ เป็นเครื่องเป่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เสียงตัวนี้มัน เยี่ยมไปเลยนะฮะ ผมชอบมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงไหนเอ่ย มันสามารถเล่นเป็น riff ได้เลยว่า เหมือนคนเป่าจริงๆเลยนะฮะ นะฮะ ดูด้วยมัน โอ้โห กว้างจริง อันนี้ก็จะมีตัว ที่เป็นเสียงของมันจริงๆนะฮะ บาลี alto sax นะฮะ sax alto ตัวนี้ก็โอเคเหมือนกัน แต่ดูว่ามันน่าจะนานมากเลยนะ ผมขอ cancel ก่อนแล้วกัน ขี้เกียจรอ ประมาณนี้นะฮะ ในซอฟต์แวร์ในแต่ละค่าย จริงๆแล้วนะฮะ คนที่มีซอฟต์แวร์เยอะ เยอะๆก็คือโอเคมันหลากหลายในการปรับแต่งเสียงจริงๆนะฮะ แล้วก็กว้างในการทำงานเพลงหลายๆแนว นะฮะ แล้วก็ฝากด้วยแล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ แล้วก็ กำลังจะเริ่มต้นในการทำเพลง computer music นะฮะ ก็ หาซื้ออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ได้ทั่วไปนะฮะ ไม่ต้องซื้อแพงก็ได้ ไอ้พวก Audio Interface ก็ซื้อสักประมาณ 5,000 6,000 หรือว่า ต่ำกว่านั้นก็มี แต่ว่าก็อยากให้มีของคุณภาพนะฮะ ส่วนผมใช้ตัวนี้เป็น ให้ดูที มันเป็นของPreSonus นะฮะ Firebox ซึ่งเป็นไฟล์ Wire นะ ไม่ใช่ USB ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี MIDI Control เป็น Korg ตัวจริงๆมันก็เสียงดีนะฮะ เสียงก็หนา โอเคฮะ ก็สรุปแล้วนะฮะ โปรแกรมที่ผมใช้ทำส่วนมากก็คือ Cubase 5 ส่วนจะเป็นตัวเดียวหรือไม่ก็ไม่ใช่นะฮะ ต้องเซ้นไปหลายอีกโปรแกรมเลยที่จำเป็นต้องใช้ในเอฟเฟกต์หลายๆตัวที่ต้องผ่าน นะฮะ ในการ Mastering อีก แล้วก็ในการทำเป็น ให้ขั้นตอนมันแน่นอนที่สุดนะฮะ ลองดู สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะฮะ ก็ลองศึกษาดูเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะ การที่เราทำเรื่องนี้เนี่ย เราก็ได้เปรียบกับคนอื่นเขานะฮะ ทำเพลงผลิตผลงานเพลงออกมาเองนะฮะ ดีที่สุดเลยนะฮะ ฝากด้วยแล้วกันนะ ขอบคุณนะฮะที่ติดตามเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามมาถึงจุดนี้ก็คือ สุดท้ายของคลิปนะฮะ ก็คือสนใจจริงๆก็อยากให้เพื่อนๆลองดูนะฮะ ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ music นะ ไม่เสียหายนะฮะ คุณมีคอมพิวเตอร์แล้วคุณก็ อย่างน้อยมี Cubase อย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็ศึกษาต่อไปเรื่อยๆ ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ ยังไงนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีผลงานไง เดี๋ยวอัพลง Facebook ด้วย ฝากติดตามด้วย ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ คงต้องหมดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ